โอ้โหถีบหน้าแล้วสาวสิงห์ถีบหงายท้องโอ้โหดู
สาวสิงห์สอโสภิตครับแชมป์ประเทศไทยวันนี้พบกับคริสตินคาร์ลอสจากสหรัฐอเมริกา
นักมวยหญิงด้านหลังผู้บรรยายนี่มากันเต็มเลยนะครับ ยังไม่ประมาทครับยกต้นๆ
โอ้โห
แข่งอย่างอ้าว
เข้าไปครับแข้งขวางามๆครับสาวสิงห์
หาทิศหาทางยังไม่เร่งครับสาวสิงห์จิ้มโอ้ย
เอาหลุดโอ้โห ยกกาดสูงเลยครับคริสตินโอ้โหกำปั้นซ้ายครับลูกนี้
โอ้โหถีบหน้าแล้วสาวสิงห์ถีบหงายท้องโอ้โหดู
บริเวณใบหน้าแข้งขวาเน้นๆ อืมเรียกว่าแหยงลูกถีบเลยครับตอนนี้
การออกอาวุธ โอ้โหก้าวแล้วแทงครับ อืมดูเปรี้ยลงไปเลยครับลูกถีบลูกยับนี่ครับถีบหน้าอีกแล้ว แล้วขีบมาเสียบครับ ขีบมาเสียบเสียบ
โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับชุดนี้ของสาวสิงห์ครับ ชวนบูชวนทะเลาะเหมือนเดิมโอ้โหดูครับสาวสิงห์ชิงเสียบก่อนตีเข้าไปก่อน เจอลูกถีบครับแหมล้มลงไปอีกแล้ว ตัดลำตัวครับ
คู่ห้าน็อกครับคู่หกก็เดือนเดือดครับเลือดเต็มจอเลยครับสู้เต็มที่ครับแต่ว่านี่ครับจังหวะถีบครับ ตัดจังหวะถีบจังหวะเข้าหน้าอกเข้าท้องเข้าลำตัวครับ ลูกถีบที่เขาบอกว่าเป็นลูกที่แก้ยากที่สุดครับคุณมารุตครับ ฝ่ายรับต้องดูดีๆสายตาดีๆใช้มือปัดนะครับปัดแล้วก็จิ้มต่อยแบบนี้ครับแต่ว่านี่ครับอย่างว่าครับ จังหวะของสาวสิงห์นี่เหมือนจะคุมได้หมดตั้งแต่ยกสองเลยแหละครับ
And your winner by unanimous decision, Red Corner สาวสิงห์สอโสภิตครับ